สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ ก็เราจะมาพูดถึงการจัดงานของอีสางเน่า เอฟ ซี เห็นไหมคะว่าชาวบ้านน่ะมีการร้องเรียนเดือดร้อนกันเกือบทุกหลังคาเรือน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะความไม่รอบคอบของเขา หนึ่ง จัดหมอลำ จัดเวลากลางคืน ซื้อเบียร์มากินกัน นี่เหรอ คืองานที่ทำบุญให้กับน้องผู้เสียชีวิตไปแล้ว การทำบุญเป็นแบบนี้เหรอคะ สมควรไหมคะ ในการทำบุญเนี่ย จะต้องซื้อ โอ้โห ลากกล่องเบียร์มาเป็นทั้งโรงงานอย่างเงี้ย มัน มันใช้ได้ไหม เอฟ ซี นะ กลางคืนเราก็รู้อยู่แล้วในการเราเอาหมอลำเนี่ย คณะใหญ่ๆเนี่ย เอาหมอลำมาเลยนะคะ เอามาอย่างวงใหญ่อย่างเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วเนี่ย มีหมอลำที่ไหน มีการฆ่ากันตายที่นั่น รู้ๆอยู่แล้วเนี่ย แล้ว แล้ว แล้วคิดไม่เป็นไง เอาใครมา เอาช้างมาเพียบนะคะ ไม่มีใครบอกเหรอ เออ ถามจริง ไม่มีใครบอกเหรอว่าในการที่จะทำบุญให้ลูกเนี่ย ต้องเอาหมอลำ เอาวงดนตรีใหญ่ๆมาเล่นนะ มีทั้งเหล้าทั้งเบียร์ มีทุกสิ่งทุกอย่าง ผลสุดท้ายเป็นไงคะ ตอนใกล้จบกลางประมาณดึกแล้วเนาะ เออ มีการนะคะ มีการตีกัน ตีกันเกิดขึ้น ตีกันไม่เท่าไหร่นะ เอฟ ซี ขโมยรถนี่อีก ยิงปืนขึ้นฟ้าอีก หลังจากตีกันเสร็จ วิ่งไปสักจุดหนึ่งเนี่ย แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด แต่ได้ข่าวว่ามีตำรวจเนี่ย ล็อกตัวไว้ได้คนหนึ่งนะ เอฟ ซี นะ เห็นไหมคะ คือสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไหม นี่นะถ้าเกิดว่าเป็นลุงพลนะ เอฟ ซี โอ้โห เละค่ะ ถ้าเป็นชัยพลนะฝั่งมันนะโจมตีเละ ดีนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งมันเงียบกันกิ๊บ การทำบุญ เออ ไม่ต้องมาว่าเขาหรอก อย่างไม่ ไม่ว่าไม่ได้หรอกนะ คนเราก็สามารถออกมาพูดได้ ในเมื่อมึงจัดงานทำบุญเนี่ย จัดงานทำบุญให้น้องน่าจะรู้สิว่า การทำบุญให้น้องด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆเนี่ย สมควรที่จะทำยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่า โอ้โห จัดงานทำบุญเนี่ย ไปเหมาช้างมาทั้งบริษัทอย่างเงี้ย มันใช่ไหมวะ เออ มีทั้งช้าง มีทั้ง อ่า วงดนตรีอย่างใหญ่มาทำการแสดง แล้วรอดไหมล่ะ นี่ขนาดคนไม่เยอะนะ ถ้าคนเยอะเนี่ย จะฆ่ากันตายไหม กูถามหน่อย เออ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี เราไม่ได้ยุ่งเรื่องของเขาหรอก แต่มันเดือดร้อนชาวบ้าน ชาวบ้านไปร้องเรียนเลยนะคะ เอฟ ซี ว่าเขากลัวไปหมดเลยกลางคืนน่ะ ตีกันเสร็จนะ เอาปืนยิงขู่ขึ้นไปบนฟ้าวิ่ง วิ่งไล่กันนะ เอฟ ซี คิดดูอ่ะ ตายแล้ว ประเทศชาติ จงเจริญนะแบบเนี้ย เห็นไหมล่ะ ถ้าเป็นชัยพลนะโอ้โหไม่รอดค่ะบุญก็บุญเถอะชัยพลโดนกระทืบเละกับป้าแตนเนี่ยโดนแน่นอนจริงไหม เอฟ ซี โดนใครหรอกโดนฝั่งมันนั่นแหละ นะ ทำบุญเนี่ยให้ลูกตัวเองเนี่ยเออจัดไปสิใส่บาตรใส่พกเออให้ลูก นะ ทำสังฆทงสังฆทานหรืออะไรก็ว่ากันไปทำพิธีหรือว่าจะจัดเอ่อวงดนตรีตอนเช้าก็ไม่มีใครว่าเสือกไปจัดกลางคืนให้เดือดร้อนชาวบ้านเขาชาวบ้านต้องออกมาร้องเรียนรวมตัวกันออกมาร้องเรียนนะคิดดูนะ เอฟ ซี เออ แล้วกินเหล้ากันน่ะเต้นกันหัวปากหัวปั๊มทุเรศมากเลยเลยไม่คิดเลยเลยเราไม่รู้เลยนะว่า เออ งานบุญหรืองานอะไรวะ งานบุญให้น้องหรือว่างานเต้นดิสโก้เทควะก็ยังงงนะคะ เอฟ ซี ตีกันหัวลาน้ำแถมขโมยมอเตอร์ไซค์ตอนนี้มอเตอร์ไซค์นะคะยังจับตัวคนร้ายที่เอามอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี แปลกไหมคะ เอฟ ซี เออแปลกไหมคือมันมีเรื่องตอนกลางคืนเฉยเลยอะเอ๊ะถามจริงเหอะมึงได้แกล้งมาวะหรือว่ามึงวางแผนทำเป็นตีกันและขโมยมอเตอร์ไซค์ตัวเองหรือยังไงกูถามหน่อยสิกูแค่สงสัยนะเว้ยสงสัยเพราะปกติเนี่ยการทะเลาะวิวาทกันเนี่ย มันแปลกนะแต่เสร็จแล้วอีนี่มาไลฟ์สดเว้ยเออมันแปลกประหลาดนะ เอฟ ซี พอตีกันปุ๊บไลฟ์สดปั๊บออกมาด่าปุ๊บจับเลยจับเลยจับเลยเนี่ย เอาให้หมดเลยคนที่มาก่อความวุ่นวายเอาให้หมดเลย อย่างนั้นอย่างนี้ คือเหมือนสร้างประเด็นขึ้นมาเองเปล่าวะ กูแค่สงสัยนะกูไม่ได้ว่าอะไรนะกูแค่สงสัยว่าในการที่ตีกันหรือว่ายิงปืนขึ้นฟ้าหรืออะไรเนี่ย ทำเองเปล่าวะเออใช่ไหม เอฟ ซี เนาะตลกอ่ะโอ้โหเราเรานะวาดภาพไปถึงใครนะถึงลุงพลป้าแตนไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่างานลุงพลป้าแตนนี่เอาช้างเอาสิงมาแล้วมาเต้นเอาวงดนตรีเว้ยเว้ยเว้ยขนาดของป้าแตนเขายังมี limit นะตอนเย็นน่ะเห็นไหมเลิกสามทุ่มค่ะขนาดทุกคนมาขอต่อเวลาเนี่ยเมื่อก่อนจำได้ไหมที่มีงานบุญแล้วก็มีรถแห่มากลางคืนน่ะ คือเล่นประมาณ ห้าโมงเย็นเนาะห้าโมงสี่โมงห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มสามทุ่มเลิกแล้ว เป็นกฎระเบียบเห็นไหมแต่อีนี่แบบจบตอนไหนก็ได้นะ ยังมีแขกอยู่ให้เต้นยันสว่างก็ได้เป็นไงล่ะยันว่างค่ะยันว่างยิงกันขโมยรถมอเตอร์ไซค์เละเทะยิงปืนขึ้นฟ้า ชาวบ้านกลัวกันเป็นแถว กลัวว่าจะโดนลูกหลงถูกไหมคะ เอฟ ซี แล้วดูสิ งานการกุศล แบกแบกเบียร์เข้าไปกินกัน ช้างชนกันเต็มไปหมด มันน่าเกลียด ใช่ไหมคะ นี่ถ้าเกิดว่ามันถ้าถ้า ถ้าอ่าชาวบ้านไม่ มาร้องเรียนเนี่ยก็จะไม่ออกมาพูดหรอกนะ แต่นี่ชาวบ้านออกมาร้องเรียน รถก็หายปูนปูนปืนก็ยิงขึ้นขู่บนฟ้าสองนัด ทำไมชาวบ้านก็ต้องกลัวสิคะ เอฟ ซี มีการทะเลาะวิวาทกันนะ เห็นไหมคะ ดูข่าวสิยิงกันตายในงานเต้นน่ะทั้งนั้นแหละวันลอยกระทงก็ยังมีนะ เอฟ ซี อันนี้งานบุญตัวเองเนี่ยตัวเองยังไม่มีความคิดในการจัดงานเลย ใช่ไหมล่ะอย่ามาบอกว่าเฮ้ยงานบุญของพวกกูนะพวกมึงมายุ่งอะไรด้วยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวที่ว่า มึงทำงานบุญเนี่ยไม่มีใครเขาว่าหรอกแต่ทำให้มันถูกวิธีไม่ได้หรอ ทำไมต้องสั่งเหล้ามากินทำไมต้องสั่งเบียร์มากิน และผลสุดท้ายก็ไปเดือดร้อนชาวบ้าน ชาวบ้านก็ต้องกลัวหวาดระแวงในการที่ พวกของพวกมึงเนี่ยมาตีกันน่ะตีกันแล้วเสือกขโมยรถอีก ดีนะคะ เอฟ ซี ถ้าไปขโมยรถในหมู่บ้านในชาวบ้านเนี่ยเขาจะโทษใครล่ะ เขาก็ต้องโทษคนที่จัดงานใช่ไหม เอฟ ซี ทำความเดือดร้อนให้คนโน้นคนนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดดูสิยิงปืนขึ้นฟ้า กินเหล้าตีกัน แถม นะคะกินเหล้าตีกันแถมขโมยรถ จักรยานยนต์ด้วย เอฟ ซี คิดดูแล้วกันนะเห็นไหมคะ เงียบกิ๊บกูไม่เห็นมึงออกมาพูดอะไรเลย ออกมาแก้ต่างไหมไม่มี มีแต่ฟังมันนะไอ้เงิบออกมาโอ้ยงานบุญจบไปตั้งนานแล้วแต่ไอ้พวกผังนี้ไม่จบกูไม่ได้ไม่จบ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาก็ออกมาพูดไงไอ้เงิบ ทำไมกูไม่เห็นพวกมึงออกมาพูดบ้างเลยอ่ะ งงนะงงงงในงงในจริงไหม เอฟ ซี เออที่ฝั่งมึงนี่ทำอะไรได้ผิดได้หมดค่ะไม่ได้เลยฝั่งชัยพลเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้อุป่านนี้โดนลากไส้ออกมาแล้ว เอฟ ซี ป่านนี้ชัยพลเนี่ยนะเหลือแต่อะไรนะเหลือแต่กางเกงในแหละโดนลากออกมาหมดเสื้อผ้าก็ไม่เหลือลากไส้ออกมาหมดอ่ะใช่ไหมคะ เอฟ ซี นี่แหละการจัดงานบุญน่ะ นะตอนนี้มันก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีมึงต้องทำยังไงก่อนฮะไม่ใช่มึงให้เขาแบกช้างมาแดกนะแล้วก็ตีกันเอาวงดนตรีเบ้อเร่อบ้าล่ามาเล่นเป็นไง คนก็ไม่ค่อยมีแต่มีการตีกันนะคะ เอฟ ซี เมาแล้วเดินสเปะสปะเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวมองหน้ากันเสร็จแล้วตีกันฟาดกันยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าเสร็จแล้วก็เอาเบียร์มาชนกันไปเหมาเบียร์มาเต็มไปหมด เมาเดินโซซะโซเซโอ้โห รับไม่ได้นะคะรับไม่ได้จริงๆในสิ่งที่เราออกมาพูดเนี่ยเราออกมาวิจารณ์ว่างานบุญเนี่ยสมควรทำแบบนี้ไหมไม่สมควรนะ เอฟ ซี จริงๆนะไม่มีสมองคิดนะคะคนที่จัดอะสมองไม่มี นะกูไม่รู้ว่างานบุญหรือว่า งานอะไรนะ งานกินเหล้าหรืองานตีกันกูไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะงงค่ะ